สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงูบังคับวิทยุกันบ้างนะครับ นี่เคยเห็นแต่รถแข่ง รถบังคับวิทยุเรือบังคับวิทยุ อันนี้เป็นงูครับ เอาไว้แกล้งเพื่อนได้เนาะก็จะเป็นตัวงูนะฮะแล้วก็จะมีรีโมทด้วยนะครับ ดูด้านหลังนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ มีถ่านมาให้ด้วยนะครับ ใส่กับตัวรีโมทแล้วก็จะมีตัวสาย USB ไว้ชาร์จกับตัวงูนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ทั้งในคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นที่ปลั๊กไฟก็ได้นะครับ แต่มีสีสีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาสีดำมาให้ดูนะครับ แต่เราลองแกะดูข้างในกันเลยดีกว่า นะครับ นี่ตัวงูครับ โอ้โหทำได้ เหมือนของจริงมากครับ มันขยับดึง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 ได้ด้วย ดูน่ากลัวใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดดูก่อนว่า โอ้ ประมาณเลย1ไม้บรรทัดมาหน่อยนึงนะฮะ ประมาณสัก13-14 นิ้วนะฮะ ความยาวของเขา นะครับ แล้วก็ จะมีตัวรีโมทให้ด้วยนะครับ รีโมทตรงนี้จะมีแต่เดินหน้านะครับ แล้วก็หยุด แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับ รีโมทเป็นรูปไข่ แล้วก็ในกล่องก็จะมีอีกก็คือสาย USB นะครับ แล้วก็ตัวถ่านฮะที่จะใส่กับรีโมทนะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่บอกนะฮะ ตัวของงูเนี่ยมันจะใช้ชาร์จ มันไม่ต้องใช้ถ่านใช้ชาร์จผ่าน USB เอานะครับ แต่ต้องลองใส่ถ่านดูก่อนอันนี้ ก็ ให้ ไขตรงข้างหลังเนี่ยฮะ ก็พอไขเสร็จแล้วก็แกะออกมานะครับ แล้วก็ เอาถ่านตรงเนี้ยถ่านเขาเรียกว่าถ่านอะไรอ่ะถ่านนาฬิกานะฮะ ที่แถมมาเนี่ยใส่ลงไปเขาแถมมาให้3อันพอดีเลย นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นานเลยนะฮะสำหรับถ่านตัวนี้ ก็ใช้จนเล่นเบื่อนะฮะ ก็ให้ใส่ลงไปเลย นี่ ใส่ให้ถูกเลยนะ พอใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝา นะครับ โอเค เล่นก็ได้เดียวนะครับ ก็เปิด สวิตช์ตรงนี้นะฮะ ตรงหลังคองูเนี่ย แล้วก็ นี่เป็นรีโมทนะครับ ตรงนี้เปิดก็จะเดินหน้ากดอีกทีหนึ่งก็จะหยุดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเปิดปุ๊บเดินหน้าเรื่อยๆแล้วครับ เหมือนของจริงมาก จะมี ตอนเล่นจะมีความสยองหน่อยหนึ่งนะ เงยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ไว้แกล้งเพื่อนได้นะครับ โอ้โห ลองเลยครับ เปิดครับ เปิดหมุนเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาโอ้โห ซ้าย บังคับได้เลยนะฮะ อุ้ยเหมือนของจริงเลย เฮ้ย ปืดไว้แกล้ง เดี๋ยวผมจะแกล้งหมาที่บ้านดูนะครับ น้ำแข็งน้ำขิงน้ำค้าง งูมานะฮะ ก็ถือว่าเล่นสนุกสนุกครับ แกล้งหมาได้ แกล้งคนได้นะครับ บังคับได้ โอเค เหมือนเลย น่ากลัว ครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะฮะ